ดีค่ะ ล่าสุด อยู่ไหน
ยูสุกิติน้อยใช่ไหม
ทำไมได้จับมาเนี่ย
โชคดีที่มี
ไปลงไปเอาเลย ล่าสุดพี่น้องหลังจากที่กินตีน้อยแล้วมันบัว คือไปหอดบ้านละเด้ คือไปถึงบ้านแล้วบ้านลำลูกกาแล้ว แต่ผู้ลำคนบ้านนี่ สิลงรถอ้าวรองเท้าจำไปไหน รองเท้าจำไปไหน พี่น้องมันคักวันอีก คือมันเฮียหมองละกิ้งน่ะแม่
มองละทีด้วย
มองมันเขียนเฮียหมองละทีหมองละกิ้ง ไปจอดเซเว่นจอนของหมู่บ้านไปพออยู่หันกิ้งหนึ่ง
ไปเซเว่นกลับมา
แล้วกลับมาเอาอยู่สุกี้ตีน้อยอีกกิ้งหนึ่งเอา โอ้ยสงสัยเพิ่นลงตอนลงไปเซเว่นก็เตะลงคู่หนึ่งตอนที่ขึ้นรถลงรถอยู่นี่ก็เตะลงคู่หนึ่งแม่นบ่ เดี๋ยวสิไปสาธยายกัน
ส่งน้อง
เดี๋ยวสิไปสาธยายกันต่ออยู่บ้าน หน้าตาคนเตะเกือบลงอันรถมื้อนี้
นี่มันมีนะ
ดีที่กลับมายังเห็น
สมมุติถ้าเขารักไปเขาก็จะ
เขาลักไปทำไมมันมีข้างเดียว ถ้าสองข้างก็ยังขโมยอันนั้นลักไปได้เด้ อันข้างเดียวนี่ตีเอาไปยังละบัดนี้
เอาใส่โกโก้
ยายไปสาธยายต่ออยู่บ้านพี่น้อง เธอจะละวะ
อีหยัง
ถามอยู่ว่าเกิดพ่อที่ไส
รองเท้าพ่ออยู่ไหนเหรอบอกหน่อยเธอ
พออันแรกพออยู่อ่ะ
แรกพอ
เพราะ
พออยู่อะไรนะ
พ่ออยู่ไหนอันแรก
พออยู่เซเว่นอันหนึ่ง
อันที่สองอ่ะ
เป็นนอนเป็นอย่างที่ต้นที่ตุน
พออันที่สองอยู่สุกี้ตีน้อย นอนเอิงเลิงคือกัน
ยายตอบจะว่าฟังมึงนักเรียนเขาดูเลย
ยังคือเตอะ
คู่หนึ่งอยู่หนาเซเว่นคู่หนึ่งอยู่ตีหน่อย
<laughs> เกือบ ดีนะที่เขา
ให้ยายว่าไง
ดีนะเขาไม่รักไปเขารักไปยังรู้เขารักไปเขาก็ใส่บ่ได้เขามีจริงเดียว
ภาษากิ่งเดียวมันจะไปแหลกไกลขี้เกียจกินอยู่
พี่ต้อง พี่ต้องว่าไม่เรียวจะสั่นแล้วนะ
อืม ไม่เลี้ยวในมือสั่น
ดีพูดแล้วตีเอาดิ
ดีนะมา
ดี
นี่ไง
ที่เรามากินใกล้สาขาใกล้บ้าน
อืม
นี่ดี
มันนำหาได้
ใครจะไม่ตีหน่อยอยู่ไกลเพื่อน
แต่ว่าถ้าบอกว่ามันลืมที่เวทีพี่ไม่พากลับไปเอานะ <laughs> มันไกลนอกจากให้รถเวทีเอามาให้
เธอไม่ต้องมายิ้มใส่ฉัน
พี่เตอร์
อะไร
ทำเป็นข้อสองหรอไปกินทุกมื้อตีได้ข้อสอง
บอกข้อสองกับพ่อใหญ่รุ่นกับสิพาไปเอาคือเก่าแต่ว่าถาอยู่ปั๊มน้ำมันอันตี
กุญแจรถคันนี้อยู่น้ำนั่ง
นี่
เขาอยู่อันปั๊มน้ำมันที่เขาแวะอันเหี่ยวแหม
อันนี้ เอาที่เลย
อ๋อมีอยู่บอก
เซียรี่เลย
ดีแล้วที่เตะลงอันมองอันหน้าเซเว่นนะ
ดีที่ฉัน
สีแดงเนี่ย
ลืมมันนี้ไป
เซียรี่ นั่นแหละเซียรี่
อย่ามายิ้มให้ฉันแบบนี้
ฉันไม่ได้ยิ้ม
เจ้าจะเอาอย่างเจ้า
แต่ว่า
อันนี้
พ่อแม่
กูแค่เธอก็
ที่นอน
อย่ามาพูดเดี๋ยวฉันจะ
เอามาใส่ เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดนอน
โดย
ไปอาบน้ำล้างหน้าไหนหันหน้ามา
ล้างหน้าแล้ว
ล้างหน้าแล้ว
ตาแล้ว
กินซิ่งหรือยัง
ยังหัวขึ้นไป
คลีนซิ่งแล้ว
ผมยาว
คิดสิ่งแล้ว
ที่หน้าไปตามผมข้างหลังออกผมข้างหลัง
แม่จะบอก หดหลายลืมเกือบโอ้ย เตะเกือบลงมือ
หัวแต่ว่ากูนึงหลังที่เห็นกูนึง
โอ้ย
เออคุณเต๋อของเงินเนี่ยไปได้ตัวนี้อย่างนี้ เห็นกิ่งเดียวพอดีนะไม่มีใครอันลักไปเห็นว่าลักไปยังไงเขาลักไปมันก็ใส่บ่ได้แหม่
เพราะเป็นอย่างนี้เกือบเสียที่แรกมาไม่หรอกอย่างมาไม่หรอกไม่ได้รองนี่รองเท้าฉันจะให้เธอนะฟ้าวแล่นไปหาพี่นุชบ่นี่
กิ่งเดียวเนาะ
ฟ้าวพี่นุชเห็นปะ
พี่นุช พาแกไปหารองเท้าหน่อยว่าสั่น
พี่นุชกำลังจอดรถไว้อย่างดี
กำลังจะดับรถแล้วเทียบรถแล้ว
แล้วก็เลี้ยวไปไหม
น้ำส้มเจ้าเหลือครึ่งหนึ่งอยู่เด้ครูเตอ เจ้าคือเอาอีก
<laughs> อีหยังซิม
เดี๋ยวว่าอยู่บอก
เหลือตัว
ซิมจะอาบน้ำหรอบ่
บ่สิมาแปรงแข้ว
หน้าเจ้าเต่งตึงดีคือหยังนี่
นี่
ว่าบ่ได้ล่ะคนมีความรัก
เลิศ อุ๊ย
ความรักกับพี่นิวตัน
อุ๊ย
อุ้ย
แต่พี่นิวตันไปหอมแก้มพี่สาว
อุ๊ย
โอ้ฉั นโฟกัสไผบ่ได้ดอกมันหลายซะเหลือเกิน
นี่ นี่
จ้า
นี่ โอเค อันมันสิแจ้งแล้วพี่น้องตี
เอาสายไฟไปไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
3 กว่าตี 4แล้ว
ไกลๆได้ไหม
ให้นอนนี่ให้เพิ่นนอนนี่เพิ่นเอาอยากนอนข้างพี่ตัวเล็ก
ตรงนี้มันหัวลำโพง
ไม่อยู่ว่าอันบ่มาอันฟังอันโซฟาให้คุณอันอิหยังก็ให้พี่ปอกนอน
ที่บอกเอาอันนี้ของแก้มเอาอันนี้ไป
สลับกันได้ล่ะ
เออสลับกันเออ
อันนี้ของฉันนี่
เลิศ
ทำไมเธอเหยียบ
ใช่
ติดกระดุมดีที่
ไปเปลี่ยนชุดไป
เด็กชายซีแกม ไปนอนได้แล้วนะคะอาบน้ำด้วยนะคะ น้องไม่อาบไม่เป็นไรแต่ว่าคุณต้องอาบนะคะคุณรัตนพร
ไปกวน พ่อละผลมานอน
โอเคพี่น้องฝันดีนะจ๊ะเป็นตำนานมากเลย
ปิดไฟค่ะไม่งั้นนอนไม่หลับค่ะ
ไปปิดแล้วนะ
สวัสดี